เมียโทรมายืมตังอีกแล้ว แต่อันเก่ายังไม่คืนให้เลยทำยังไงดีครับ ก็ไม่ต้องให้มันยืมไง เรื่องง่ายๆแค่นี้มึงคิดไม่ได้เหรอ โอ้ยแค่เรื่องง่ายๆมันยืมตังค์แล้วมันยังไม่คืน ถ้ามึงให้ไปอีกมันก็ไม่คืนอีกไง คิดไม่ได้เลยเหรอ ก็มันยังไม่ให้คืนก็ไม่ต้องให้มันไง ให้คืนค่อยให้มัน ผมบวชอยู่ยืนเยี่ยวได้ไหม ผมใส่สบง ไม่ได้สิ ต้องนั่ง อยากกินเนื้อแต่มีพระพิฆเนศอยู่ในบ้านกินได้ไหมทำไมจะกินไม่ได้ล่ะ อยากกินก็กิน มันไม่ได้เกี่ยวกับมีพระพิฆเนศในบ้านหรือเปล่า มึงมีปากไหม ถ้ามีปากก็กินได้
Oh no!
ตัณหานี่คือตัวสุดท้ายที่จะละใช่ไหม ก็ละตัณหาได้ก็ ก็ละอวิชชาได้ ลืมเปิดน้ำตก แป๊บนึงนะจะได้ยินเสียงน้ำตกแบบ สดชื่น สดชื่นลื่นอุลา อ้าวไม่ติดไฟดับ มึงก็ปัญญาอ่อนไฟดับแล้วกูจะไลฟ์สดยังไง มึงก็พูดไม่คิด กำลังไปสอบกาข้อไหนดีคะอาจารย์ กาข้อไหนก็ได้ที่ไม่ใช่ข้อถูกอะอาจารย์แน่ใจเหรอครับว่าผีไม่มีจริงมีแต่อมนุษย์
อะ
แล้วผีคืออะไรอ่ะ มึงอธิบายมาสิ ถ้ามึงอธิบายถูกกูจะยอมรับ ถ้าเราพ่งพุทโธแล้วไม่มีสมาธิเราฟังที่อาจารย์สอนไปด้วยสมาธิไปด้วยจะมีโอกาสได้สมาธิไหม ก็มีหมดอะนะ